สวัสดีค่ะ นี่พบกันเป็นคลิปที่สี่แล้วนะคะ จากคลิปที่สามทำเหมือนกับคลิปที่สองมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้สองอันเนาะ แต่มันจะมีเกินมาหนึ่ง ขอโทษนะคะ ขอแก้อันนี้นิดนึง ก็คืออันนี้จะต้องเป็นโซ่สามนะคะ เอาใหม่นะคะ ขอโทษมากๆเลยนางลืมดูนางเช็คมาเมื่อคืนนี้ นี่นะคะ หรือให้ดูนะ นี่เนาะ หรือตรงนี้นะคะนี่ <laughs> ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ อัพ นี่ ตรงจากคลิปที่สามนะคะ ที่มันเป็นเนี่ย เอฟ หนึ่งโซ่สองนะคะ เอฟ หนึ่งโซ่สอง เอฟ หนึ่งโซ่สอง มา มา มาตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็ มาถึงตรงนี้นี่ โซ่หนึ่ง โซ่สอง โซ่สาม มาต่ออย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง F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  หนึ่ง สอง ก็ F หนึ่ง สอง F หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้านะคะ ก็ สอง F นะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเชื่อมกันนะคะ อ่า มันมันต้องดูลายด้วยนะคะ คือแบบว่าเอาด้านที่ด้านนี้เราไม่เอานะคะนี่ เราจะพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งทำ ซี เดี๋ยวทำ ซี มาเลยปึ๊บ นี่ค่ะ เราจะเอาด้านที่ที่มันขึ้นลายนะคะ ด้านขึ้นลายแบบนี้เนาะ เลือกเอาลายที่ที่ด้านชอบ ที่เพื่อนๆชอบนะคะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะสองโซ่สอง เอฟ หนึ่ง นะคะ ที่ว่ามันจะเป็นลายนี้อันเดียว ทีนี้เราจะมาเชื่อม อันนี้เรายังไม่ได้ทำโซ่สอง เอฟ หนึ่ง อันนี้ก็ไม่ได้ทำนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ทำ ที่เราทำมาแค่อันนี้อันเดียวเนาะ ทีนี้เราจะเชื่อมนะคะ จะเชื่อม อ่าสำหรับคนที่ ที่ตัดไหมแล้ว เหมือนนางเนี่ย คนที่ตัดไหมแล้วจะให้จะให้ดูนะคะ วิธีเชื่อมยังไงสำหรับคนที่ไม่ได้ตัดไหมก็ ไม่เป็นไร ปกติมันจะอยู่อย่างนี้เราก็ซ่อนไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เกี่ยวไหมมาอย่างนี้นะคะ เกี่ยวไหมมาอย่างนี้ แล้วก็มาเอา F ตรงนี้นะคะ สำหรับคนที่ไม่ตัดไหมก็ง่ายมันไม่จำเป็นต้องมา เริ่มไหมใหม่ อันนี้นะคะ เกี่ยวมาอย่างนี้ก็ได้เชื่อมแล้วนี่ นี่นางทำให้ดูนะ นี่นะคะ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เนี่ยก็จะเชื่อมแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ย เราทำให้ดูใหม่นะคะ วิธีเชื่อมนะ ปั๊บอย่างนี้นะคะปึ๊บสมมติไม่ยังไม่มีอะไร เราจิ้มมาตรงนี้ก่อน อ่าจิ้มมาตรงนี้ก่อน อ่าจิ้มเอาอันนี้นะคะ นี่เนาะ ชัดๆจิ้มมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ แล้วก็มาเกี่ยวเอาเส้นนี้ปั๊บให้มันขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ดึงไว้นี่ แล้วก็ พันหัวเข็มขึ้นมา จิ้มตรงนี้แล้วก็ เนี่ย เป็นเป็นโซ่อย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเราค่อยไปเก็บไหมอีกทีนึงพันหัวเข็มขึ้นมา เนี่ยอย่างนี้นะคะ ก็ได้เชื่อม F แล้วนี่ แล้วก็สอง F นี่ค่ะ นี่ค่ะ เชื่อมแล้ว เดี๋ยวเราเก็บไหมอีกทีหนึ่งนี่นะคะ สำหรับคนที่ตัดไหมนะ สำหรับคนที่ยังไม่ตัดไหมก็ถักเชื่อมมาเลย วิธีการเดียวกันเพียงแต่ว่ามันไม่นี่ไหมเฉยๆนี่นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าโซ่ห้าแล้วก็ถักเหมือนด้านนี้ทีนี้ F สองโซ่สองเนี่ยนะคะ ก็ F หนึ่งโซ่สอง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  F หนึ่ง โซ่สอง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  มีลูกค้า แล้วก็โซ่ห้านะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า มีลูกค้า มาถามว่า จะตัดเอ่ยจะถักชุดแต่งงานให้ได้ไหมลายสับปะรดเนี่ยนะคะ อืมก็อยากถักเหมือนกันแต่กลัวเสร็จไม่ทันเขาบอกว่ามีเวลาหกเดือน โซ่สามนะคะนี่ อ่าอีกหกเดือนเขาจะแต่งงาน แล้วก็เป็น ยาวด้วยนะคะ เป็นชุดแต่งงานสีขาวยาวลายสับปะรด นี่นะคะจะเชื่อมแบบนี้นะ ยังบอกลูกค้าว่าเดี๋ยวขอคิดดูก่อนกลัวไม่ทัน กลัวไม่ทัน งานแต่งเขาหนึ่งสอง สามสี่ห้าแล้วก็ยังไม่เคยถักชุดแต่งงานแต่เขาอะเคยเป็น เคยเป็นลูกค้าของนาง สามสี่ตัวแล้วแล้วก็โซ่สองนะคะ เขาเคยสั่ง ชุดลำลอง มาสามสี่ตัวแล้วเขาก็เลยแบบว่า อยากถักเป็นแต่งงานให้มันเป็นแบบ special หน่อยเอา ก็อยากราคาก็ดีนะคะแต่ว่า ไม่รู้จะทำทันหรือเปล่า ว่าจะลองดูอยู่ ถ้าทำไม่ทันคงต้องใส่เองอะ <laughs> ไม่รู้จะใส่ไปแต่งงานกับใครเนาะ หนึ่งสอง ว่าจะลองรับอยู่ขอบอกเขาว่าขอคิดดูก่อน เขามาถามอีกสัปดาห์หน้า ไม่งั้นเขาก็จะได้ไปตัดชุด แต่เขาอยากได้ว่าอย่างนี้ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้า จะถึงจุดเชื่อมอีกแล้ว ก็ เอฟ สอง เนี่ย นี่นะคะ มัน มันเชื่อมมาแบบนี้แล้วนะคะ เนี่ยเชื่อมกันมาแล้วเนาะ ได้เชื่อมละ ทีนี้ก็จะ ทีนี้เราก็จะมาเชื่อมตรงนี้นะคะ ทีนี้ อัพ นี่คือรักแร้เนาะ วัดให้ดีรีดให้ได้ ได้ตามที่รักแร้ของตัวเองไซส์ขนาดตัวเองนะคะ เล็กใหญ่ยังไงก็ปรับเอา ปรับเอานะคะ นี่ อย่างนี้นะคะ เนี่ย ถ้ายังไม่ตัดไหมตรงเชื่อมจะเป็นอย่างนี้ ปั๊บมาอย่างนี้ ก็จิ้ม F ขึ้นมา นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ยเนาะ ทำกลางคืนนะคะ วันนี้เพื่อนลูกสาวมานอนด้วย หกขวบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอมีเวลาทำ กลางวันไม่ค่อยได้ทำมาเล่นกับลูก ก็โซ่สอง หนึ่ง สอง F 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้านะคะ สอง F นี่โซ่สามนะคะ ตรงนี้นะ หนึ่ง สอง สาม F สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า F สอง F หนึ่งโซ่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 สอง F โซ่สอง เก้าหลักนะคะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าครบ โซ่ห้า F สอง นี่นะคะเราก็จะเชื่อม กับอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ พยายามพับจับให้มันได้นะคะนี่นะ นี่เราได้แล้วเนาะ เราก็จะเชื่อมกับอีกด้านหนึ่งนี่ที่เป็นแบบนี้นะคะ เราได้ด้านนี้หนึ่ง ตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ ทีนี้เราก็จะเชื่อมอีกด้านหนึ่ง นี่มันก็จะเป็นสี ก็เหมือนเดิมนะคะนี่มาเหมือนเดิม นี่ จิ้มตรงนี้ หาที่จิ้มไม่ติดกล้อง ถ้าไม่งั้นถักเสร็จไปนานแล้วนะคะเนี่ย นี่นะคะ ไม่ถนัด มือบังแล้ว นี่นะคะเราก็จะได้เป็นแบบนี้เนาะ โอเค แบบนี้แล้วนะคะ โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า F หนึ่งสองโซ่สอง F หนึ่ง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  สอง F หนึ่ง สอง F หนึ่ง สอง F หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยค่ะ ก็ถักตามไปแบบนี้เลยนะคะ F สอง ตรงนี้โซ่สามนะคะ ทีนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม F หนึ่ง F สอง โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า F หนึ่ง โซ่สอง F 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 โซ่ห้า สี่ ห้า นี่นะคะ โซ่หนึ่ง โซ่สอง เห็นแล้วก็จะเชื่อมเป็นรอบหนึ่งแล้วนะคะ นี่นะคะ จิ้มตรงนี้นะคะ ก็จะได้ด้านนี้พอดีเนาะ ดูตรงที่เราไอ้นั่นด้วยนะคะ ดูตรงที่เราเชื่อมด้วยเนาะ ว่ามันไอ้นี่กันหรือเปล่า บิดเบี้ยวไปหรือเปล่า เช็คดูนะคะ นี่นะ เราก็จะเชื่อมตรงนี้ อ้าว ลืม เอาใหม่ จิ้มมาตรงนี้นะคะ เราจะซ่อนไหมด้วย ปั๊บ นี่นะคะ นี่ อ๋อ เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้ไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้วนะคะ นี่นะคะ ทีนี้เราถึง ถึงจุดอันแรกแล้วนะคะ แลนด์มาร์กนี่คืออัน อันแรกแล้วนะคะ ที่เรา จุดเชื่อมกับอันแรกเนาะ จุดเชื่อมกับอันแรก ก็เราก็ ทำ ทำ C ติดไปเลย แบบนี้นะคะ เพราะว่าเราทำมาครบแล้วเนาะ ทำมาครบแล้ว ก็จะเชื่อมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำ C ไว้แล้วก็ อย่างนี้นะคะ อืม แล้วก็จะเชื่อมเชื่อมแล้ว นี่นะคะ โอเค เจอกันอีกคลิปถัดไปนะคะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ บ๊ายบาย นี่นะคะ ที่เราทำ C ไว้ที่มันครบบรรจบครบรอบมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ครบรอบมาหมด บรรจบเป็นวงกลมกันแล้วนะคะ ที่เราทำ C ไว้ตรงนี้นะ ค้างไว้เมื่อกี้ ก็ให้เราขึ้นโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง เจอไหมที่ไหนเก็บที่นั่น สาม ถึงจะเก็บไม่หมดไม่เป็นไร แล้วก็ F ค่ะ จิ้มตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ทีนี้ก็ที่เป็นวงกลมตามหลักของนางที่มันจะจน จุดครบรอบก็ให้เราแลนด์มาร์กไว้นะคะ ทีนี้ก็โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้า X ค่ะ ทีนี้โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่นะคะ จิ้มลงไปแบบนี้นะคะ แต่ก่อนอันนี้โซ่สามนะคะ ตรงเนี้ยโซ่สาม เนี่ยโซ่สาม แต่อันนี้โซ่ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้านะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คืออันแรกเนาะ อันแรกแถวแรกเห็นไหม แบบนี้นะคะ โซ่ห้าแล้วเราก็ เอฟ สอง เอฟ หนึ่ง ดูผ่านกล้องมันก็ดูไม่เหมือนกับดูกับของจริงที่ทำนะคะ <laughs> แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ นางก็เอียงคอมาทำเอง เอียงคอมาดูที่ตัวเองถัก จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เอฟ สอง โซ่หนึ่ง โอเค โซ่ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ X ค่ะ หนึ่ง สอง สาม X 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 เอ้ย ผิด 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 ไม่สามนะคะ โทษทีค่ะ <gasps> ขอโทษ ขอโทษ โซ่ห้า โซ่ห้า สี่ ห้า นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ง่วงแล้วก็ อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X แล้วก็โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ สอง F ค่ะ หนึ่ง F สอง F แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง F สอง F นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่นะคะ ถักไปจน จนถึงจุดครบรอบนะคะ ถึงจุดบรรจบเนาะ โอเค นี่นะคะ พอถึงจะถึงจุดเชื่อมแล้วนะคะ โซ่ห้านะคะ สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้า แล้วก็ เอฟ สอง เอฟ สอง แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็มา C ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ปั๊บ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จากจุดเชื่อมเนาะ อ่า ไม่ใช่จุดเชื่อมสิ จุดบรรจบ ที่แลนด์มาร์กไว้นี้นะคะ ครับ จะให้ดูนะคะ ก็จะได้ เสื้อเชื่อมกันแบบนี้นะคะ ก็จะ ได้เป็นประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ วัดเอานะคะ ถ้ารีดมันก็จะขยายได้อีก แต่ แนะนำให้มันได้รอบแขนให้มันพอดีกับลำตัวด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าใครไซส์ใหญ่กว่านี้ก็น่าจะเพิ่ม เพิ่มโซ่ตรงนี้ แล้วก็เพิ่มตรง เพิ่มโซ่ตรงนี้ แล้วก็เพิ่ม ตรงนี้ โซ่ตรงนี้นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้นางก็พอแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เจอกันคลิปที่ห้านะคะ ถัดไปค่ะ มาช้ายังดีกว่าไม่มานะคะ มาตลอดค่ะ แต่นางทำงานด้วย โอเค เลี้ยงลูกด้วย แล้วก็ชักใยไปด้วย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย